พี่เล่น FF พี่ไม่เบื่อเหรอพี่ผมเล่นจนแบบ ดูหน้าพี่สิน้อง <laughs> และจะเห็นความจริง3 ปีแต่ยังรู้สึกอยากแข่งอยู่นะอยากให้มันมีรายการแข่งแบบไม่ใช่ของมือถืออยากเล่นในคอมมากกว่ามันชอบเล่นในคอมแต่ไม่เอารายการกำๆนะ stream snipe อย่างเงี้ยโคตรน่าเบื่อเลยเคยแข่งแบบนั้นน่าเบื่อมากเลยห้องรอ3 นาที อย่างนั้น เดี๋ยวก็จับ แม่งแม่นแล้วนะ
Triple kill.
โอ้โหแม่งโดดมาแบบ
First blood.
แม่งยำเละเลยให้มันเถื่อนจังวะ ลงไปเด้
Triple kill.
แม่งยำเละเลย
หน่อยนะครับ
ไม่มีไอ้วอ
Double kill.
ผมเจ็บหนักเลย
สวย
ไม่มีเจ็บเลยเข้าหัวเจ็บ ดูซ้ายมาหนึ่ง
First blood. Double kill.
เนื้อแม่งเอ้ยปาระเบิดแม่งโอ้ยโอ้ยแม่งซ้ำศพแล้ว แม่งเอ้ยชุบมันเก่งชิบหายเลย
ป่าโทษทีเมื่อกี้
Double kill.
สวย เอาวะ
ผมหลุดเฉยงง
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยอีก2เกมถ้าพลิกดีชนะเนี่ย
ทางเล่นมันๆเลย
เจ็บเด้
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ลงครับป๋า
ปาแม่นสัสอะ
เอาระเบิดเข้าไปพี่
มาอะไรพี่ไป3ตัวโอ้โห
Double kill.
ยอมพ่อแม่งเลยแม่ง
โอ้โหโดนยิงหัว เล่นไม่ออกเลยเป็นไรไม่รู้
ปะเล่นล่างห้องกัน สวัสดีครับผมนินโจนะครับผมโจ live stream อยู่ที่ Nimo TV นะครับช่องนินโจนะครับผม live stream ตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo TV ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมยังไงก็ฝากมาติดตาม live stream โจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม
Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.